สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กป้อมเปิดใจครั้งแรก หลังประยุทธ์ทิ้งพรรคพลังประชารัฐ อวยพรขอให้โชคดี เผยเหตุดันนั่งนายก 13 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ทางแฟนเพจ Facebook พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ซึ่งเป็นเพจทางการของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ที่ใช้โพสต์ความเคลื่อนไหวและการปฏิบัติภารกิจของพลเอกประวิตร ได้โพสต์ข้อความระบุว่า จดหมายเปิดใจพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ โดยเนื้อหาระบุว่า เป็นที่ทราบกันดีว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไทยครั้งใหญ่ หลังการรัฐประหารโดยคสช.เมื่อ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2557 ด้วยความจำเป็นของกองทัพภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผบ.ทบ.ในขณะนั้น ต้องออกจากกรมกองมายุติวิกฤตการณ์ของบ้านเมืองที่ก่อตัวมานานนับปี จนสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจ ชื่อเสียงของประเทศ และบ่อนทำลายความมั่นคงของชาติ ขณะนั้นผมเกษียณอายุราชการจากตำแหน่งผบ.ทบ.ไปตั้งแต่ปี 2548 จึงทำได้เพียงเฝ้าติดตามสถานการณ์ด้วยความเป็นห่วง เมื่อพลเอกประยุทธ์จัดตั้งรัฐบาลเพื่อปฏิรูปบ้านเมือง และจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมก็ได้ตอบรับเข้าร่วมรัฐบาลในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพื่อหวังจะช่วยประคับประคองสถานการณ์ให้คืนสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ต้องยอมรับความจริงว่าคสช.ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านการเมือง เพราะต่างก็เป็นทหารอาชีพมาทั้งชีวิต ฝึกฝนเรียนรู้มาในด้านของการปกป้องอธิปไตยของชาติ ตัวผมเองก็เช่นกัน แม้จะเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญด้านการเมือง จึงทำได้เพียงช่วยดูแลให้เหล่าทัพมีเสถียรภาพเท่านั้น ท่ามกลางเสียงเรียกร้องจากประชาชนให้รีบจัดการเลือกตั้งทั่วไป รัฐบาลในขณะนั้นก็ตระหนักดีถึงความต้องการของประชาชนและความชอบธรรมของรัฐบาลจากการเลือกตั้ง รวมไปถึงการยอมรับจากประชาคมโลก จึงเร่งผลักดันกระบวนการยกร่างรัฐธรรมนูญเพื่อเปลี่ยนผ่านสู่ระบอบประชาธิปไตยโดยเร็ว เมื่อกระบวนการการยกร่างรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้น เตรียมพร้อมเข้าสู่การเลือกตั้งเพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชน พลเอกประยุทธ์ก็แสดงความประสงค์จะทำงานการเมืองโดยอ้างว่าเพื่อสานต่อภารกิจที่ดำเนินการไว้ให้สำเร็จ ผมจึงตัดสินใจสนับสนุนให้มีการตั้งพรรคพลังประชารัฐเพื่อสู้ศึกเลือกตั้งและเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ให้กลับมาเป็นนายกตามที่เจ้าตัวปรารถนา ในช่วงเวลาของการเป็นแกนนำรัฐบาลนั้นมีทั้งเรื่องที่ผมเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจในครม.แต่จำเป็นต้องสงวนท่าทีตามมารยาททางการเมืองประกอบกับยังไม่มีอะไรชัดเจนว่ามติในเรื่องใดๆจะก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นกับบ้านเมือง มาบัดนี้ชัดเจนแล้วว่าพลเอกประยุทธ์แสดงจุดยืนทางการเมืองเมื่อ 9 มกราคม 2566 ว่าจะแยกทางจากพรรคพลังประชารัฐที่เคยสนับสนุนให้ขึ้นมาเป็นนายก เพื่อไปร่วมงานกับพรรคการเมืองพรรครวมไทยสร้างชาติตรงกับที่สื่อมวลชนไปสืบข่าวมาก่อนหน้านี้ ว่าพรรครวมไทยสร้างชาติถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นพรรคสำรองให้กับพลเอกประยุทธ์ ผมเคยกล่าวไว้ว่า3ป forever มาวันนี้ผมก็ยังมีความรู้สึกเช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลงแต่ในเมื่อท่านตัดสินใจเด็ดขาดแล้วผมก็ไม่สามารถจะ บรรยายความรู้สึกออกมาเป็นคำพูดได้ คงจะบอกได้เพียงว่าผมขอแสดงความยินดีกับท่านด้วย ขอให้ประสบความสำเร็จบนเส้นทางทางการเมืองใหม่ที่ท่านได้ตัดสินใจเลือกแล้วสำหรับผมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณขอประกาศในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่าจะขอรับผิดชอบและจะไม่มีวันทอดทิ้งสมาชิกพรรคทุกคนที่เคยทำงานการเมืองมาด้วยกันและพร้อมจะเดินหน้านำทุกคนที่มีความเชื่อมั่น ในความตั้งใจอันแน่วแน่ของผมเข้าสู่การเลือกตั้งตามวิถีทางประชาธิปไตยต่อไปเพื่อกลับมาเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลบริหารบ้านเมืองอีกครั้ง ความคืบหน้าล่าสุดพลังประชารัฐไม่เอาด้วยสันติวิรัชค้านสวจ่อรื้อแก้ปม8 ปีนายกรัฐมนตรีซัดทำเพื่อคนคนเดียว 13 มกราคม 2566 นายวิรัช รัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงกระแสข่าวคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาเตรียมเสนอแก้รัฐธรรมนูญเรื่องอายุการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปีว่า ขอให้ผ่านการเลือกตั้งและได้เข้ามาเป็นสสก่อนจะปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญหากรัฐธรรมนูญยังไม่ได้แก้ไขก็ต้องปฏิบัติตามนั้น และผู้สื่อข่าวถามถึงจุดประสงค์ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อขยายเวลาอยู่ต่อของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือไม่นายวิรัชกล่าวว่าหากถามส่วนตัวไม่รู้จะแก้ไขเพื่ออะไรเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดชัดว่าให้อยู่8 ปีต้องอยู่ครบ8 ปี เมื่อถามว่า เป็นเพราะพรรคพลังประชารัฐไม่ได้เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่จึงไม่เห็นด้วยนายวิรัชปฏิเสธตอบคำถามแต่ย้ำว่าจนถึงขณะนี้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐจะเป็นชื่อของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพียงคนเดียว ด้านนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐกล่าวว่าไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขในประเด็นดังกล่าวของสวเพราะจะเป็นการแก้ไขให้กับบุคคลเพียงคนเดียว ความคืบหน้าล่าสุดสววันชัยเชื่อประยุทธ์ยุบสภาหลังกฎหมายเลือกตั้งประกาศใช้ไม่เกิน2สัปดาห์ 12 มกราคม 2566 นายวันชัยสอนสิริ สว ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ระบุหากมีความจำเป็นจะอยู่ให้ครบวาระในวันที่ 23 มีนาคมว่า กรณีดังกล่าวนั้นตนเชื่อว่าเป็นการตอบเชิงหลักการเท่านั้น เพราะหากพิจารณาในประเด็นความจำเป็นตนมองว่าอาจเป็นเรื่องของโรคระบาดรุนแรง ภัยพิบัติรุนแรง หรือ มีเหตุการณ์ที่กระทบต่อความมั่นคง แต่ขณะนี้ยังมองไม่เห็นปัจจัยดังกล่าวว่าจะเกิดขึ้น หรือแม้ว่าจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นตนเชื่อว่า คนไทยทุกคนต้องลุกมาแก้ไขปัญหาร่วมกัน เมื่อถามว่าร่างกฎหมายที่ค้างอยู่ในสภาเป็นเหตุให้นายกไม่รีบยุบสภาใช่หรือไม่นายวันชัยกล่าวว่าร่างกฎหมายที่พิจารณาในสภาเชื่อว่าจะพิจารณาไม่ทันที่จะบังคับใช้เป็นกฎหมายได้และแต่ละฉบับไม่ใช่ร่างกฎหมายที่ไม่ออกแล้วจะมีผลกระทบเสียหายดังนั้นประเด็นร่างกฎหมายยังไม่มีอะไรที่จำเป็นยิ่งยวดเช่นกันผมมองว่าความจำเป็นอาจอยู่ที่รอการประกาศใช้กฎหมายลูกที่ใช้ในการเลือกตั้งทั้งกฎหมายเลือกตั้งและกฎหมายพรรคการเมืองดังนั้นหากร่างกฎหมายลูกประกาศใช้แล้ว อาจจะเป็นเวลาที่นับถอยหลังการยุบสภาประมาณไม่เกิน2สัปดาห์นายวันชัยกล่าวความคืบหน้าล่าสุดรวมไทยสร้างชาติงานเข้าสมชัยจี้กกต.สอบงานอีเวนต์เปิดตัวแจกทรัพย์ผิดกฎหมายถึงยุบพรรค 12 มกราคม 2566 นายสมชัยศรีสุทธิยากรประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทยและอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โพสต์ข้อความถึงการจัดงานเปิดตัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติและภาพสมาชิกที่เข้าร่วมงานโดยระบุว่าธงชาติมนุษย์ผืนนี้ใช้คนกี่คนเสื้อกี่ตัวหมวกกี่ใบสีน้ำเงินขนาด30ที่คูณ50ที่ต้องใช้ 1,500 ชุดสีขาวขนาด12ที่ คูณ50ที่คูณ2แถบใช้ 1,200 ชุดสีแดงขนาด12ที่คูณ50ที่คูณ2แถบใช้ 1,200 ชุดรวมทั้งผืน 1,500 บวก 1,200 บวก 1,200 เท่ากับอย่างน้อย 3,900 ชุด ที่ซองเขียนว่าทรัพย์สินของพรรคใช้เฉพาะในงานประชุม แต่กลับให้คนใส่เอากลับบ้านได้ ถือเป็นการแจกทรัพย์สินอันอาจคำนวณเป็นเงินเพื่อจูงใจในการเลือกตั้ง ผิดพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 73 วงเล็บ 1 หรือไม่ กรรมการบริหารพรรครู้เห็นเป็นใจก็ไปไกลถึงยุบพรรคตามมาตรา 158 วรรค 3 จะใช้มุกไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้แล้ว คนละพรรคกัน กกต.ก็อย่าใบ้เกิน เพราะอาจจะเจอ 158-1